สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า เขาอยากมอบอะไรให้กับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เขาอยากมอบอะไรให้กับคุณ คนคนนี้อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกคิดถึง อยากจะบอกความรู้สึกดีๆให้กับคุณ นะ อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ ตอนนี้ทั้งคุณและเขาอ่ะสำหรับใครบางคนก็อยู่ห่างกันด้วยเนาะ นิ่งแล้วก็ต่างคนต่างรอ ข้อความกันก็ได้นะ มันอาจจะอยู่ในระหว่างที่คุณกับเขา รอพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้เนาะหรือรอมาพบมาเจอกันก็ได้นะ ตอนนี้เขารู้สึกว่า ถ้าคนที่เคยเจอเคยพูดกันแล้วอ่ะ หรืออาจจะทะเลาะกันก็ได้เนาะถึงมีไพ่ Eight of Cups นะ อยากจะง้ออยากจะขอโทษ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะไม่ได้มีความสุขเลยอ่ะเนาะเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดนะ เขาไม่ได้คุยกับคุณ คนคนนี้รู้สึกว่าข้อความคุณก็เงียบนะ คุณกับเขาต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างเลือกที่จะอยู่ในมุมของตัวเองอ่ะเนาะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้ที่ มันทำให้เขาไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยคุณคิดยังไงกับเขาบ้างนะ ตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะพูดคุย อยากจะปรับความเข้าใจกับคุณมากๆนะ แต่ด้วยตอนนี้บางคนก็อยู่ไกลกันด้วยนะ ก็เลยไม่สามารถที่จะคุย ไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกได้ แต่ในความรู้สึกเขาเขาต้องการที่จะ มอบสิ่งดีๆให้คุณมากๆเลยคนคนนี้นะ อยากจะดูแลคุณเนาะ อยากจะบอกว่าคุณคือคนที่เขาประทับใจที่สุดเนาะ เวลาพูดเวลาคุยเวลาอยู่ด้วยอ่ะ มันทำให้เขาไม่เหงาอ่ะ นะ มันทำให้เขามีความสุขที่สุด คุณทำให้เขารู้สึกว่า ถึงเขาจะงานยุ่งนะ ถึงเขาจะไม่ค่อยว่าง ถึงเขาจะ คุยกับใครหลายๆคนอ่ะ คนคนนี้รู้สึกว่าตั้งแต่ไม่มีคุณอ่ะ มันรู้สึกว่า คนที่เขามีคนที่เขาอยู่ด้วยอ่ะ เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันอยากจะคุยอ่ะน้องมันรู้สึกว่ามันรอคุณอ่ะ มันรอข้อความคุณก็ได้นะ รู้สึกคุยกับคุณแล้วมันรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีค่ามันทำให้ตัวเองรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณแหละเขารู้สึกว่าเขาดูมั่นใจในตัวเองอ่ะเขาดูมีเสน่ห์นะเขาเป็นที่ต้องการอ่ะนะคนคนเนี้ยเขาก็เลยชอบที่จะคุยกับคุณอ่ะเนาะ เนี่ย เห็นไหม คุยกับคุณแล้วมันรู้สึกว่ามันอิ่มเอมใจมันมีความสุขแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากบอกรักคุณด้วยนะ คนคนเนี้ย ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณไม่รู้จะคุณเป็นยังไงบ้างนะตั้งแต่ไม่ได้คุยกับคุณอ่ะเขาเหงามากๆเลยเห็นไหม อยู่กับคุณแล้วเขาไม่เหงานะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมีใครสักคนอีกครั้งอ่ะอยากจะเริ่มต้นที่จะคุยอยากจะเริ่มต้นที่จะมีความรักอีกครั้งคนคนนี้น่าจะ เขาน่าจะมีโลกส่วนตัวสูงนะเขาชอบเก็บตัวนะเขาไม่ค่อยชอบที่จะ วุ่นวายกับใครอ่ะเขาชอบที่จะอยู่กับตัวเองชอบที่จะใช้ความคิดเห็นไหมสี่ดาบเขาค่อนข้างที่จะปิดตัวเองนะ ปิดตัวเองอ่ะเขาอาจจะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยายสามดาบนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม คนคนนี้ค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวค่อนข้างเก็บความรู้สึก ค่อนข้างที่คนเข้าถึงเขายากนะเขาเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกกับใครง่ายๆนะอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้นะคะมีตุลตุลกุม เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนในความรู้สึกนะแต่เป็นคนที่ชอบเก็บอะนะมีอะไรก็ไม่ค่อยชอบพูดอะนะแต่พอพูดแต่ละทีก็ค่อนข้างที่จะแรงค่อนข้างที่จะ ชอบที่จะตรงชอบที่จะชัดเจนไปเลยอะนะ ถ้าไม่พูดก็คือปล่อยไว้อย่างนั้นอ่ะนะทุกคนก็เลยไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของเขา คนคนนี้ เขาอาจจะชอบอยู่กับมุมส่วนตัวของเขาก็ได้เนาะเขาไม่ใช่ชอบวุ่นวายเขาอยู่กับคนเยอะอยู่กับการติดต่องานอยู่กับการคุยออนไลน์อยู่กับ คนเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จริงอ่ะเนาะแต่ว่าชีวิตส่วนตัวเขาเขาค่อนข้างที่จะ เวลาไม่ได้ทำงานหรือเวลาไม่ได้อยู่กับใครอะไรประมาณเนี้ยนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีโลกส่วนตัวสูงชอบที่จะคิดชอบที่จะทำอะไรคนเดียวเนาะเขารู้สึกว่ามันดูอิสระเนาะมันดูเป็นตัวของตัวเองมากกว่าคนคนเนี้ย คนคนนี้อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ เขาอาจจะรอคำตอบจากคุณอยู่ก็ได้นะ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย เห็นไหม คุณกับเขาทะเลาะกันเนาะ คุณกับเขาทะเลาะกัน เงียบกัน บล็อกกัน แล้วก็ห่างกันน่ะนะ เขาทำได้แค่รอ เขาทำอะไรมากไม่ได้นะ มันอาจจะมีประเด็นเรื่องคำพูด เรื่องการทะเลาะ เรื่องสามเศร้าก็ได้เนาะ เห็นไหม เขาอาจจะอยู่ในจุดที่ เห็นไหม อันนี้สามไม้เท้า อันนี้ไฮริแฟน เขาอาจจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะ อยู่กับผู้คนมากหน้าหลายตาน่ะนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ หรือเป็นคนที่คนค่อนข้างให้ความไว้วางใจเขาอะนะ อยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะดี อยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกล้า ที่จะทำอะไรมากนะ คนคนนี้ เขาอาจจะรอเคลียร์งานเขาอยู่ก็ได้เนาะ คนคนนี้รู้สึกอยู่กับคุณแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด คุณค่อนข้างที่จะเด็ดขาด เขาค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณนะ เห็นไหม มันเป็นความต่างกันก็จริงอะ แต่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้ยอมอะไรใครง่ายๆ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะ ค่อนข้างที่จะ รู้อะนะว่าตัวเองต้องการอะไร เห็นไหม Justice อะนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ยึดในแบบแผนนะ ยึดในความถูกต้องนะ มันทำให้เขาไม่กล้า เห็นไหม คนคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์หลายๆคนก็ได้เนาะ สามไม้เท้าอ่ะ อาจจะมีคนคุยเยอะก็ได้ ถ้าเขาไม่ได้ติดพันธะนะ อาจจะมีคนคุยก็ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่จะเข้าหาคุณอ่ะ มันต้องชัดเจนกว่านี้ มันต้องตรงไปตรงมา มันต้อง ไม่งั้นคุณตัดจบกับเขาแน่ เขาอาจจะยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ก็ได้นะคะ เพราะมันเป็น Justice แล้วก็1ดาบ แล้วก็2ไม้เท้านะ ก็อาจจะติดปัญหาเก่าๆ หรืออาจจะติดด้วยภาระหน้าที่นะ เขาค่อนข้างที่จะเก่งนะ ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่น ค่อนข้างที่จะทำอะไรทำจริง คนคนนี้ถ้าเขาไม่ได้ติดหน้าภาระหน้าตาทางสังคม ภาระหน้าที่หรือติดคนเก่าๆอ่ะ เขาก็อยากจะมีคุณนะ อยากจะทำให้มันถูกต้องนะ แต่ติดที่เขาอาจจะมีภาระที่จะต้องจัดการก่อนก็ได้นะคะหรือเขายังเคลียร์คนเก่าๆก็ได้ถ้าไม่ใช่ก็เขายังมีคนข้างหลังที่จะต้องดูแลนะคนคนนี้นะแต่ที่จริงอ่ะเขาต้องการคุณมากๆเลยอ่ะค่อนข้างที่จะ ไม่อยากให้คุณกับเขาอ่ะต้องเงียบนะต้องเงียบใส่กันแบบนี้อยากให้คุยกันด้วยเหตุผล คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ต้องการความชัดเจนมากๆเลยอ่ะ เห็นไหมสามไม้เท้าอ่ะแม่หมอว่าเขาอาจจะติดคนเก่าๆก็ได้นะคะหรือเขาติดงานก็ได้นะ คุณกับเขาอยู่ไกลกันมากๆเลยอ่ะ มันคุยออนไลน์กันเป็นประจำก็ได้สำหรับใครบางคนอ่ะ ตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าคุณยังจะรอเขาอยู่ไหมคุณยังจะมีเขาอยู่ไหม แต่เขาอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นราศีเมษไงเนี้ยเมษสิงห์ธนูอันนี้เมถุนตุลกุมอันนี้ราศีมีน มีนพิจิกกรกฎ ค่อนข้างที่จะคิดมากนะตั้งแต่คุณเงียบคุณหายไปอ่ะเหมือนรอข้อความอ่ะ คนคนเนี้ย ไม่อยากให้คุณเลิกไม่อยากให้คุณจบกับเขาเขายังเห็นไหมเขายังเสียใจอยู่เลยอ่ะ เขายังต้องการคุณมากๆอยู่เลยอ่ะคนคนเนี้ยเห็นไหมรู้สึกว่าคุณ เขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์กับใครหลายๆคนอ่ะ รู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาคุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะ คุณค่อนข้างที่จะเก่งอ่ะใครๆก็ต้องการคุณนะเนี่ย Queen of Wands อ่ะแล้วห้าถ้วย แสดงว่าตั้งแต่ไม่มีคุณอ่ะเขารู้สึกว่าเขาอกหัก เขาเสียใจมากๆเลยนะแต่ว่าเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้คนคนเนี้ย ค่อนข้างมีหน้าที่การงานสูงเห็นไหมบางคนมีฐานะการเงินที่ดีด้วย อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันลงเอยกันอ่ะ สองคนเนี้ยต่างคนต่างมีความต้องการกันนะอันนี้ Queen of Wands อันนี้หนึ่งไม้เท้าอันนี้เด็กถือไม้เท้า แสดงว่ามีเสน่ห์ทั้งคู่ เหมือนต่างฝ่ายต่างรอให้อีกฝ่ายทักมาน่ะนะต่างฝ่ายต่างต้องการกันและกันมากๆเลย บางคนอาจจะอายุต่างกันนะคะบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มคุยกันก็ได้เนาะ รู้สึกถูกชะตามากๆเลยอะนะ รู้สึกอยากช่วยเหลือ บางคนอาจจะพบเจอกันเกี่ยวกับที่ทำงานก็ได้เนาะบางคนอะ อาจจะมีใครหลายๆคนอยู่กับที่ทำงานน่ะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาคุย ไม่กล้าที่จะเข้ามาทัก แต่ที่จริงอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะสนใจคุณนั่นเนี่ยนะ สำหรับใครบางคนก็เพิ่งเริ่มคบกัน เพิ่งเริ่มคุยกัน เพิ่งเริ่มงานใหม่ก็ได้เนาะ เพิ่งเริ่มปิ๊งกันก็ได้ นะ ค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆ เนี่ยเห็นไหม เขาอยากง้อคุณอ่ะ อยากบอกความรู้สึก อยากขอคุณเป็นแฟนอ่ะนะ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าตอนเนี้ย คุณยังจะยอมรับเขาอยู่ไหม เขารู้สึกว่าเหมือนคุณ พร้อมมากๆอ่ะนะ เหมือนคุณน่าจะมีคนเข้าหาเยอะ เหมือนคุณน่าจะมีคนเข้ามาชอบเยอะอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยไม่กล้า นะ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะบอกรัก ไม่กล้าที่จะง้อ ไม่กล้าที่จะขอโทษ ที่จริงอ่ะ เห็นไหม สี่ถ้วย เขาค่อนข้างที่จะประทับใจคุณมากๆ แต่ไม่กล้าเข้าหา กลัวคุณไม่ชอบเขานะ คนคนนี้ คนคนนี้อาจจะรอคำตอบจากคุณก็ได้นะคะ รอการมาพบมาเจอกันก่อนก็ได้นะ เขาอาจจะ เขาเรียกอะไรนะ เขาอาจจะให้ เขายังตัดสินใจไม่ได้อะ คนคนนี้เนาะ เขาอาจจะ การตัดสินใจของเขาอ่ะ มันต้องอยู่กับ คนในองค์กรหรืออยู่กับคนในครอบครัวของเขาอ่ะนะ เขาอาจจะรอดูท่าทีก่อนก็ได้นะคะ เห็นไหม อยากจะให้คุณกับเขาได้ลงเอยกัน ได้เข้าใจกันอ่ะนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ อยากอยู่กับคุณมากๆ เนี่ยเห็นไหม สองถ้วย เนี่ย เห็นไหม คนคนนี้อยากจะเข้ามาเจรจากับคุณเนาะ อยากจะเข้ามาพูด อยากจะเข้ามาตกลง อยากจะเข้ามาบอกรักนะ อยากให้คุณกับเขาอ่ะ ได้เข้าใจกัน ได้ลงเอยกัน ได้อยู่ด้วยกันน่ะ คนคนนี้อยากจะอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณเห็นไหม หนึ่งถ้วยแล้วก็สามเหรียญ นะ อยากจะเรียนรู้กันน่ะ แต่ความสัมพันธ์อันนี้สามไม้เท้า อันนี้สามเหรียญ เขาอาจจะติดปัญหาคนเก่าๆ หรือว่าติดปัญหาครอบครัวเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ๆนะ เขาอาจจะอยู่กับญาติหรืออาจจะมีลูกน้องเยอะก็ได้หรืออาจจะมีบริวารเยอะก็ได้ที่ต้องตัดสินใจอ่ะเขาก็เลยทำอะไรมันก็ต้องรอบคอบ อาจจะอยากเข้ามาตกลงพูดคุยกับคุณก่อน นะก่อนที่คุณกับเขาอ่ะ จะตกลงว่าจะใช้ชีวิตกันยังไงนะ อาจจะเป็นหุ้นส่วนงานกันก็ได้นะคะบางคนอ่ะ นะอยากจะเข้ามาเจรจานี่แหละแม่หมอว่า ถ้าเป็นบางคนที่เขายังโสดอยู่นะแม่หมอว่าเขาจะเข้ามานะ เห็นไหม เขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะเห็นไหมอาจจะพาญาติอาจจะพาเพื่อนหรืออาจจะพาแบบ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้อายอ่ะคนคนนี้ไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอ่ะนะ เขากลัวคุณจะมีคนด้วยเขากลัวคุณจะมีคนของคุณอยู่แล้วเขากลัวคุณจะมีคนรักของคุณอยู่แล้วเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามานะ แต่ยังสืบยังส่องยังต้องการคุณอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะคนคนนี้ ตอนเนี้ยคุณสองคนมันมีใครบางคนที่รอข้อความอ่ะนะบางคนยังสืบยังส่องกันหนักมากเลยอ่ะ <laughs> เห็นไหมรู้สึกว่าถ้าบอกรักคุณไปบอกความรู้สึกกับคุณไปอ่ะ คนคนนี้รู้สึกว่าเหมือนคุณจะ เหมือนที่คุณเงียบอะไรประมาณเนี้ยเนาะเขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้จะคุยกับเขาคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนคุณก็ เหมือนคุยคุณก็มีคนคุยหลายคนอะไรประมาณเนี้ยเขารู้สึกว่า เขาเสียใจมากๆเลยนะอาจจะมีคำพูดอะไรที่เขาพูดให้คุณแบบตัดเขาจบเขาเงียบใส่เขาอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้คุณเลือกที่จะไปคุยกับคนอื่นเลือกที่จะไปมองหาคนอื่นเลือกที่จะไปเริ่มต้นกับคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงดีที่จะได้เข้าหาคุณจะได้พูดคุยกับคุณนะ อยากให้คุณกับเขาอ่ะได้ปรับกันอ่ะนะได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยกันได้ตกลงกันอะไรประมาณเนี้ย เออ ไม่อยากที่จะเงียบไม่อยากที่จะไกลกันอ่ะคนคนเนี้ย เขาอยากจะมอบอะไรให้กับคุณอีกคะ เนี่ยเห็นไหม คนคนนี้ รู้สึกดีอ่ะที่มีคุณอ่ะทั้งที่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีคนหลายๆคนเข้ามาอยู่ในความสำคัญอ่ะเขามีคนชื่นชอบเยอะคุณก็เหมือนกันอ่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่า สี่ดาบสี่ดาบแล้วก็หกไม้เท้าเห็นไหมพอคุณเงียบเขาจะเดินทางมาหาคุณอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งคุณหายเลยข้อความก็หายเขารู้สึกว่าเขารอไม่ไหวแล้วมันอึดอัดอ่ะ คนคนนี้อยากจะเคลียร์เลยอยากจะพูดคุยรู้สึกว่ามันมีราศีเมษสิงห์ธนูเยอะมากๆเลยอ่ะมันเป็นความต้องการอ่ะมันรู้สึกว่ามันรอไม่ไหวแล้วนะ อาจจะค่อนข้างที่จะชอบให้คนเข้าหาก็ได้นะคนคนเนี้ย ค่อนข้างที่จะไม่กล้าจะบอกความรู้สึกกับใครอ่ะเห็นไหม เขาจะเดินทางมาหาคุณนะอยากเจอตัวเป็นๆเห็นไหม อยากจะเปิดเผยความรู้สึกเนี่ยอยากจะเข้ามาพูดคุย อยากจะเข้ามาพูดคุยอยากจะเข้ามาชัดเจนอ่ะ เนี่ยอยากจะเข้ามาง้อคุณเนาะ รู้สึกอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขเวลาพูดคุยกับคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เขามีเสน่ห์อ่ะคุณก็ชอบเขาเหมือนกันนะอะไรประมาณเนี้ยคุณก็ชอบเขาเหมือนที่คนอื่นเขาชอบเหมือนกันนะอะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมถ้ามาหาคุณอ่ะอยากให้คุณแบบ ต้อนรับเขานะไม่อยากให้คุณไล่เขาไม่อยากให้คุณพูดไม่ดีกับเขาแต่แม่หมอว่าคุณก็รู้สึกแฮปปี้ที่มีเขาเหมือนกันอยากให้เขาเดินทางมาหาอยากเจอเขา สามไม้เท้าเนี่ยเขาครุ่นคิดหนักเลยถ้ามาหาคุณอ่ะ คุณจะยังพูดดีกับเขาไหมคุณจะยังต้องการเขาไหม เนี่ย เห็นไหม คนคนนี้ค่อนข้างที่จะคิดมากอ่ะค่อนข้างที่จะ เห็นไหมหนึ่งไม้เท้าแล้วก็10ไม้เท้ามิดหนึ่งไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้าแล้วก็10ไม้เท้าต่างวัยกันมากๆนะ ต่างเรื่องงานกันมากๆบางคนชีวิตเพิ่งเริ่มต้นนะบางคนก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว มีหน้าที่การงานมั่นคงแล้วมีอายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้นะเขาก็เลยรู้สึกว่า เหมือนคุณจะชอบเขาจริงๆเหรอเหมือนคุณจะต้องการเขาจริงๆเหรอ เพราะว่าเหมือนเขาอ่ะเข้าหาคุณฝ่ายเดียวเลยอ่ะเหมือนคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาจริงๆเหมือนคุณก็ แบบแย่ๆเขาเล่นกับเขาอะไรประมาณเนี้ยเขารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นอ่ะ เหมือนคุณไม่ได้รู้สึกสนใจเขาจริงๆอ่ะไม่ได้พร้อมที่จะอยู่กับเขาจริงๆไม่ได้พร้อมที่จะมีเขาจริงๆอ่ะนะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะคิดมาก นะค่อนข้างที่จะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าหาต้องการมากอะไรประมาณนี้ทุ่มเทมากกว่าแต่อีกฝ่ายก็รู้สึกว่าลังเลใจอ่ะ รู้สึกว่าพอเขาเข้าหาจริงๆก็ คุณก็เฉยอ่ะไม่เหมือนไม่ได้รู้สึกว่าคุณต้องการเขา เหมือนที่เขาต้องการอ่ะเขาก็เลยรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์อ่ะ อาจจะห่างกันเพราะเรื่องงานด้วยเนาะเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาด้วยคนคนนี้ค่อนข้างงานยุ่งนะ แม่หมอว่าบางคนค่อนข้างที่จะมีอายุเยอะแล้วเนาะบางคนพร้อมมากๆเลยอ่ะ10ไม้เท้าแล้วก็ The World โอ้บางคนค่อนข้างหน้าที่การงานสูง มีประสบการณ์สูงมีอายุเยอะด้วยนะค่อนข้างที่จะ เก่งมีความสามารถนะ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณนะอยากอยู่กับคุณนะพร้อมที่จะเรียนรู้ ขอแค่ให้คุณพูดขอแค่ให้คุณบอก คนคนนี้พร้อมรับฟังอยู่นะ แต่อยากให้คุณเข้าใจในคำพูดของเขา ในการงานของเขาในครอบครัวของเขานะ เขาจะเหมือนอยากทำทุกอย่างอ่ะเพื่อให้คุณรู้สึกดีอ่ะเพื่อให้คุณพึงพอใจเขาที่สุดอะไรประมาณเนี้ย ค่อนข้างที่จะประทับใจคุณนะคนคนนี้ ความสัมพันธ์ตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์มากๆเลยอยากเจอคุณนะ เนี่ย เห็นไหม เขาคิดมากอ่ะเขากลัวคุณไปมีคนอื่นเขากลัวคุณไม่สนใจเขาแล้วอาจจะมีคนเข้าหา คุณเยอะก็ได้เนาะหรืออาจจะมีคนหรืออาจจะมีตัวเลือกเยอะนะแต่ว่า เขารู้สึกว่าเขา ไม่ได้ต้องการใครอ่ะนอกจากคุณเห็นไหมคุณค่อนข้างประทับใจเขาค่อนข้างที่จะอยู่ในใจเขา อยากให้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาถ้ามันเป็นคนโสดนะคุณจะได้แต่งงานนะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ จริงจังอ่ะค่อนข้างที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมาแบบ มาประมาณหนึ่งแล้วอ่ะนะต้องการเพื่อนคู่คิดต้องการคนที่เข้าใจเขาจริงๆนะคนคนเนี้ย คุณกับเขาอ่ะส่วนมากจะคุยกันออนไลน์กันก็ได้บางคนนะ บางคนติดต่อกันเรื่องงานเห็นไหมมันมีแต่งานงานเลยคนอาจจะเป็นเขาก็ได้เนาะค่อนข้างยุ่งอ่ะ เขาไม่ค่อยมีเวลาน่ะนะคุณรู้สึกว่า เหมือนเวลาคุยกับคุณก็แป๊บๆอะไรประมาณเนี้ยนะ มันมีใครบางคนที่ต้องการมากกว่านั้นน่ะต้องการที่จะ อยากให้เขาทุ่มเทอยากให้เขามีเวลาให้มากกว่านั้นน่ะ อยากให้เข้าใจมากกว่านั้นนะ แม่หมอว่าคุณสองคนต้องปรับอะไรกันหลายๆอย่างนะ เพราะมันด้วยวัยด้วยเนาะมันด้วยความเป็นอยู่มันด้วยหน้าที่การงานด้วย ด้วยความห่างไกลกันด้วย เดี๋ยวจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะอยากให้คุณเขาอยากให้คุณพูดกับเขาดีๆพูดให้เขาเพราะๆ <laughs> ไม่อยากให้คุณเงียบใส่เขานะคนคนนี้นะค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับคุณมากๆเลย